สวัสดีครับ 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 เรามารีวิวคาน Toyota Land Cruiser 70 นะครับ 70 ตัวนี้เป็นคานเสื้อเหลี่ยม คานเสื้อเหลี่ยม เฟืองหน้ากระดก เฟืองหน้ากระดกเป็นยังไง เดี๋ยวมาเล่าข้อมูลให้ฟังอีกทีหนึ่งก็คือ กระดกเนี่ย ถ้ารถยกสูงอ่ะเพลามันจะไม่ชันมาก เอาเป็นว่าเฟืองหน้ากระดกเสื้อเหลี่ยมแล้วกัน จานเบรกตัวดุมล้อตัวนี้จะใช้เหมือน VX80 แต่จานเบรกจะเป็นเหมือนเป็นรุ่นจานเบรกเล็ก รุ่นจานเบรกเล็กของ VX80 จะเท่ากันกับขนาดเท่านี้ free lock ใส่ VX80 ได้เพลาข้างใช้ของ106ได้ เสื้อเหลี่ยมตัวนี้ความคานตัวนี้ความกว้างมันจะอยู่ที่143เซนติเมตรนี่ครับ143เซนติเมตรมันเท่ากับอะไร มันก็เท่ากับคานหลังของพวกไทเกอร์ พวก106เอาไปใส่พวกไทเกอร์สปอร์ตไรเดอร์ได้เลย ไม่กว้างมาก ก็จะกว้างเท่ากับรถเดิมของเราอะสปอร์ตไรเดอร์เรากว้างเท่าไหร่ตัวนี้ก็จะกว้างเท่านั้น จานเบรกหนาๆ free lock เป็น free lock ติดมากับคานนะครับ ตัวนี้พวกนี้ คานหน้าอย่างเดียว เอาไปเลย คานหน้าอย่างเดียว 33,000 บาทนะครับ อยากได้ราคาถูกกว่านี้ก็โทรมาคุย อยากได้ราคาแพงกว่านี้ก็โทรมาคุย โทรมาคุยถึงจะได้ของนะครับ ถ้าไม่โทรมาคุยก็จะไม่ได้ของ โทรมาคุยเลย แล้วเราก็วิดีโอคอลเห็นของเลยครับ พอคุณวิดีโอคอลเห็นของเสร็จปั๊บคุณก็ได้ของไป มี2ชุดนะครับ ตัวนี้ถอดคันชักไปทำอยู่ ตัวนี้ถอดคันชักไปทำอยู่ ตัวนี้คันชักมีติดไปแล้ว จะเอาชุดไหนก็ได้ ชุด1ชุด2ก็ได้ราคาเท่ากัน 33,000 บาท คานหน้าตัวนี้ เอาไปวางอีซู อะไรนะโรดิโอ สตาร์ด้า ไททัน รถกระบะทุกรุ่นเนี่ยวางได้หมดเลย เอาเป็นว่ารถกระบะเนี่ยวางได้หมดทุกรุ่นเลยนะครับ ถ้าจะวางรุ่นไหนก็ถามมาแล้วกัน เดี๋ยวผมจะให้คำอธิบายได้ พอประมาณพอสังเขป แต่ถ้าเกิดว่าซื้อไปแล้วเนี่ยทำไม่ได้โทรถามได้ทั้งวันเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ซื้อแล้วโทรถามเยอะเนี่ย บางทีผมก็ไม่ได้ว่างมาตอบนะ ผมก็จะตอบได้แค่บางอย่างนะ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย